สวัสดีจ้า ช่องตาพจน์ยายแหววเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้คึดฮอดพี่น้อง คลิปยาวลงคลิปยาวลองเบิ่งจ้า ตำแตงกินกับปิงปลา แล้วก็ทอดปลาจ้า แตงเอาออกจากค้างใหม่ๆ เด้อจ้านี่ เอาออกจากค้างใหม่ๆ สดสด หวานก็หวาน แซ่บก็แซ่บ ยายบ่ได้มาโดนก็คึดฮอดอยู่ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวยายสิมาสานติบข้าวให้เบิ่งอีก มื้อนี้มาเบิ่งตำบักแตงใส่บักกอกซะก่อน ใส่กะปูดองแซ่บๆ เด้อจ้า แซ่บอีหลีนั่นล่ะ มันๆ เอา แซ่บแล้ว ทอดปลาต่อจ้า ทอดปลา ทอดปลา ปลาก็ปิ้งเรียบร้อยจ้า พร้อมกิน พร้อมกิน คึดฮอดผู้ติดตามสู่คู่สู่คนเด้อจ้าเด้อ ยายจะมาสานติบข้าวให้เบิ่งต่ออยู่ดอก มาขั้นตอนกินเด้อจ้าบัดนี้เด้อ มา มา มาแซ่บนำกัน อันนี้หมก